สวัสดีครับ ผมเซลส์นพอีซูซุป้ายแดงครับ โชว์รูมแห่งใหม่ครับ บริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการนะครับ วันนี้จะขออนุญาตพามาชมรถผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของรถบรรทุกสี่ล้ออีซูซุนะฮะ ก็เป็นรุ่นรถบรรทุกสี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ ความพิเศษความใหม่ของรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือจะมาพิเศษในส่วนของตัวล้อนะครับ ตัวล้อเดิมๆของรถรุ่น เอ็น แอล อาร์ ตัวหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนี้นะครับ ตัวก่อนตัวตัวก่อนหน้านี้นะครับ ตัวล้อจะเป็นล้อกระทะเหล็กธรรมดานะฮะ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ที่ใส่ล้อนะครับ เป็นล้อกระทะผ่าหรือว่าเป็นล้อแม็กมานี่เองนะครับ ลักษณะเด่นของรถรุ่นนี้นะครับ ของความพิเศษของล้อรุ่นนี้ก็คือ ตัวขนาดของหน้ายางตัวนี้จะกว้างขึ้นนะฮะ สำหรับรถรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นตัวเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าตัว เอ็น แอล อาร์ ขนาดหน้ายางตรงนี้นะครับจะแคบกว่า ลูกค้า request มาว่าเวลาขับขี่เวลาใช้งานนะครับ การทรงตัวการเกาะถนนอาจจะไม่ค่อย สมดุลเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้ทาง อีซูซุก็เลยนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ ก็เลยใส่ล้อกระทะผ่ามาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ น้ำหนักการบรรทุกอยู่ที่ สี่จุดห้า ตันเท่าเดิมนะครับ เครื่องยนต์กลไกนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าเหมือนเดิมนะฮะ ออปชั่นภายในก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ก็จะมีถุงลมนิรภัยนะครับ ทางฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ความพิเศษของตัวใหม่ก็คือเปลี่ยนตัวล้อนะครับ ทำให้การบรรทุกนะครับ รับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การทรงตัวนะครับ ก็จะสามารถทรงตัวขณะขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับ ขณะขับขี่ความเร็ว นี่นะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรา ตัวล้อนี่ก็จะเป็นล้อแม็กเลยนะครับ เป็นยางเรเดียลเลยนะฮะ ของเดิมจะเป็นยางธรรมดานะครับ ที่มียางใน ตัวนี้ก็จะเป็นยางเรเดียลเลย นี่ เดี๋ยวมาดูขนาดของสเปคของยางนะครับ ตัวนี้ได้เป็นยางของ Bridgestone เลยนะฮะ นี่นะครับ ขนาดของยางก็จะเป็นสองห้าห้า เจ็ดสิบห้าขอบสิบห้านะครับตัวนี้ เรื่องความแข็งแรงของตัวล้อหายห่วงครับไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้า บรรทุกได้ถึงใจนะฮะ สี่จุดห้า ตันด้วยกันนะครับสำหรับตัวรถรวมน้ำหนักบรรทุกเลย ซื้อคันนี้นะครับหนึ่งคันนะครับบรรทุกได้เท่ากับรถปิกอัพรถกระบะได้สองคันเลย แล้วที่สำคัญรถรุ่นนี้นะครับจดทะเบียนแบบไม่ติดเวลาได้ด้วยนะครับ ตามรูปนี้นะครับก็จะเป็นแบบรถที่เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ นี่ พอต่อเติมตัวถังนะครับลูกค้าก็สามารถต่อเติมได้หลายอย่างนะครับเป็นตู้ทึบก็ได้ เป็นคอก ได้หมดทุกอย่างนะครับตามลูกค้าต้องการตามความใช้งานของลูกค้าเลย หมดปัญหาหมดกังวลเรื่องของการบรรทุกเรื่องของการทรงตัวนะครับ หายห่วงเลยนะฮะ ขนาดของหน้ายางกว้างขึ้นนะครับ ยางจะเป็นยางเรเดียนเลย บรรทุกได้ถึงใจนะฮะ ยังไงลูกค้าที่กำลังมองหารถบรรทุกรุ่นนี้นะครับจดทะเบียนแบบไม่ติดเวลาได้เลยนะฮะ เป็นกระบะเป็นรถบรรทุกป้ายเขียววิ่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองโทรมาปรึกษากับเซลล์นพนะครับเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลยนะฮะ ปรึกษาเคสอยู่ต่างจังหวัดต่างๆนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับลูกค้าไม่ต้องกลัว จัดไฟแนนซ์ให้ผ่านก่อนนะครับบริการจดทะเบียนให้ ครบ พร้อมใช้งานเลย เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้ารุ่นใหม่นะครับ ซึ่งรถบรรทุกตัวสี่ล้อบรรทุกตัวนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่สองรุ่นนะครับก็เซลล์นพเคยรีวิวไว้แล้วนะครับก็จะมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับ แล้วก็ เอ็น แอล อาร์ Light เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสี่แรงม้าเนี่ย ก็จะเป็นแบบคันนี้เลยคันนี้จะเป็น เอ็น แอล อาร์ Light นะครับรูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะฮะ ต่างกันที่แรงม้า ลูกค้าชอบแรงม้าเยอะหน่อยนะครับบรรทุกให้สะใจไปเลยนะครับไม่ต้องรอรอบอะไรต่างๆก็เลือกเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้า แต่ว่าลูกค้าที่ต้องการโอเคบรรทุกได้ไม่ต้อง หนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเน้นปริมาณนะครับก็เลือกเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสี่แรงม้า ใช้งานได้ เหมาะสมทั้งสองรุ่นนะครับตามลูกค้าต้องการนะฮะ ยังไงลูกค้าที่สนใจก็ลองโทรมาปรึกษากับเซลล์นพดูได้เลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชม เดี๋ยวยังไงมีรถรุ่นใหม่ๆผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับเข้ามาเซลล์นพจะรีวิวให้รับชมกันอีก สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม